สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ก็พบกัน <laughs> ตอนเย็นเหมือนเดิมเอาหญ้าให้วัว <laughs> ก็พอดี วันนี้ผมมีคลิปจะมานำเสนอ เมื่อวานนี่ผมไปเข้าตลาดวัวเนาะไปซื้อวัวให้น้องเขาเขาอยากเลี้ยงวัวตัวผู้เหมือนผม ก็เลยพาเขาไปซื้อ แต่ว่าแต่ก็พอดีไปเจอ พ่อค้าวัวเขาซื้อพ่อค้าวัวเหมือนกันนะครับพ่อค้าซื้อพ่อค้า กับ เกษตรกรบ้านเรานี่แหละไปซื้อวัวมาเลี้ยงกับพ่อค้า ก็เลยแอบแอบถ่ายคลิปมาให้ท่านผู้ชมดูมันอาจจะไม่ยาวเท่าไหร่หรอกกระท่อนกระแท่นนะครับ ก็เลยอยากจะให้ท่านผู้ชมได้เห็นว่า ระหว่างพ่อค้าวัวซื้อวัวกับพ่อค้าเหมือนกันนะครับนายฮ้อยซื้อนายฮ้อย กับเกษตรกรบ้านเรา ซื้อนายฮ้อยนะครับซื้อพ่อค้านี่มันจะแตกต่างกันไหมแตกต่างกันขนาดไหนนะครับแล้วพอดีมันมีตาแก่ๆอยู่คนหนึ่ง ก็ประมาณอายุแกก็ประมาณเจ็ดสิบถึงแปดสิบแล้วล่ะ ก็ผมก็รู้จักกับแกมาสิบกว่าปีเหมือนกันก็เข้าตลาดวัวนี่แหละหาซื้อวัวมาเลี้ยง สไตล์แกก็ซื้อแต่วัวราคา ถูกๆนี่แหละมือไม่วัวช่วงนั้นมันไม่แพงเนาะแกก็ซื้อแต่ ประมาณห้าหกพันหรือเจ็ดแปดพันมาเลี้ยงนี่แหละ สองเดือนสามเดือนก็ขายให้ ชาวบ้านในหมู่บ้านนะครับเกษตรกรในหมู่บ้านเนี่ยซื้อต่อแกแกก็ขายตัวประมาณหมื่นแต่แกจะซื้อแต่วัวตัวเมียนะซื้อแต่วัวตัวเมีย แกก็ไปเลี้ยงไปให้หัวอาหารบ้างให้กินให้มันสมบูรณ์แกก็ขายเอากำไรนะครับแกจะไม่เลี้ยงถ้าเขาซื้อวัวก็ตัวละสี่ห้าหมื่นแกก็ไม่เคยซื้อเลี้ยงหรอก แกจะซื้อแต่อย่างนี้แหละตัวละห้าหกพันเจ็ดแปดพัน แต่ตอนนี้วัวมันราคามันสูงขึ้นหน่อยแกก็ซื้อเหมือนกันตัวละหมื่นกว่าบาทหมื่นนิดๆหมื่นสองหมื่นสามนี่ก็ไปเจอแกนะครับผมก็เลยถ่ายคลิปแกมาแล้วก็หยอกล้อแกนะครับมีให้เห็นว่าสไตล์แกก็คล้ายๆกันกับผมนี่แหละ ชอบซื้อของถูก <laughs> แต่ผมสไตล์วัวตัวผู้นะครับแกตัวเมียนะครับไปดูกันครับ
ว่าผ้าพระคน ที่ลักลอบเข้ามาในตลาดนัดของเราเองนี่ต้องมาแจ้งครับมาแจ้งทางการตลาดหากกันเบิดทุกคนเนาะครับคือพี่คือน้อง เป็นตลาดของเบิดทุกคนครับพี่น้องมาซอยสนับสนุนพอได้เรื่องหักมากดีช่างที่ผมประชาสัมพันธ์ไปหักกันเบิดทุกคนคือพี่คือน้องพี่น้องเรามาอย่างกับเป็นเรื่องเดียวครับโอ้ตั้งแต่กำนันตำบลนนทินเอาเออ ขายเบิดหรือยังเนาะหักกันเบิดทุกคนเด้อตั้งแต่ห้าศูนย์แปด
เอาราคาให้มันขาดตัวกัน
อ่าโตโยต้าสีน้ำเงินคอบห้าศูนย์แปดโตโยต้าสีน้ำเงินเนาะ
แนมเห็นเลยแนมเห็นไกลๆแนมมา
อ่าด่วนด่วนเคลื่อนให้เพิ่นนะครับอ่าศูนย์แปดด่วนครับด่วน อ่าด่วนด่วนเนาะ
เอาจังสี่ซะ เอา หาไป โอ้ยสุดๆเลยได้นี่ สามพันหาใช่ปะ
สามซื้อว่าไง
โอ้ย หนูลดลง
รถตามรถขาเด้อ
เอ้ย คือกันลำบากใจอยู่เด้
สี่หมื่น
เอาให้หนูอีกได้สามร้อยนั่นนั่นมานำกันเลยเอาให้หนูอีกได้สามร้อยนะ
แม่บางใหญ่เลยดอกปลาเนาะ สี่หมื่นหนึ่งพันสามร้อยแม่บางใหญ่เลยปุ๊บ พอแล้วมันก็อยู่ในคนซื้อมันแหละเนาะ
ซื้อโง่โค
อ่า ใช้ปลาได้ยัง
ได้แล้ว
ได้ยักตัว ได้งัวปลางัวงัวแม่นี่นะซื้อรับไปได้แม่น้อยๆนี่
สอง พันห้า
หมื่นสองพันห้า โอเคโอเคเออคนมักยางมหาเศรษฐีหาซื้อแต่ของอย่างสี่เนาะ เอ้ย
นี่แหละของงาม
งามงามสุดๆแล้วแม่นบ่นี่ เห็นแล้วอีกคนหนึ่งนี่ อันบ่เคยถือของใหญ่นะเขาจักเทื่อนี่นี่เท่าปลานี่ เออคนบักยางรวยซื้องวดตัวละห้าพันเลี้ยง